เป็นทาสแมวนะคะ ต้องเกาคางให้แมว เป็นทาสแมวนะคะ เราเป็นทาสแมวนะคะ <laughs> เกาคาง นอน อันนี้น่ารักดีลูกใครซื้อให้อะฮะ ชิบี ใครซื้อให้ชิบีของเนี่ย ใครซื้อปลอกคอให้ชิบีดูฮะ มาม่าเป็นทาสชิบีเหรอต้องเกาคางให้อ่ะ ฮะ เอาละ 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 นอนละ มองหน้าหาเรื่อง ไม่อยากเข้ากล้องคนหล่อวะเฮ้ย ฮะ ซากุระมาแล้วเหรอ มองหน้าหาเรื่อง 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 เดินไปไกลละ ไม่ชอบกล้อง คนหล่ออะไรไม่เข้ากล้องเลย ฮะลูก อ่ะเกาคาง เกาต่อไป เป็นทาสต่อไป เอ้ยซากุระกินข้าวดาเมะไปละ เดี๋ยวชิบีแป๊บนึง ซากุระอยากกินข้าวของชิบีเดี๋ยวโดนเลย นะลูกนะ ชิบิจังのご飯おいしいね。桜のご飯おいしくないから食べないな。ชิบิจังนะ บายบายก่อนบายบายก่อนลูก บาย หลับแล้วนะ บายบาย ว่างบาย。